มาดูกันฮะปุ๋ยสูตรเด็ดที่น้าเล็กใช้สลับไม้สวยๆของน้าเล็กนี่แหละนี่ เนี่ย คือปุ๋ยออสโมโค้ทฮะ สูตรบำรุงต้นสมบูรณ์ สูตร 13 13 13 เป็นสูตรเสมอนะ นี่
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กมารีวิวปุ๋ยที่น้าเล็กใช้ในสวนของน้าเล็กเพราะว่ามีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะใช้ปุ๋ยอะไรกัน นะทำไมไม้ถึงงามนะ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบหรือว่าองค์ประกอบหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดนะเพราะว่าองค์ประกอบของทั้งหมดก็คือเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นดินนะไม่ว่าจะเป็นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสง นะ องค์ประกอบสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือปุ๋ยนี่เองนะ ที่น้าเล็กใช้อยู่ทุกวันนี้นะ เดิมทีมันจะเป็นออสโมโค้ทสูตร 16 16 นะแต่เดี๋ยวนี้ เขาผลิตเป็นสูตร 13 13 เนี่ยลักษณะเมล็ดเขาก็จะเป็นแบบนี้เม็ดปุ๋ยอะนะ เป็นเหมือนไข่แมงดาเนี่ย เม็ดกลมๆเล็กๆนะก็เป็นปุ๋ยละลายช้านะ สามารถที่จะ โรยครั้งหนึ่ง ใช้ได้ถึง3 เดือน ไม่ว่าเราจะปลูก ต้นไม้ ที่อยู่บน ฟากฟ้าบนต้นไม้บนอากาศบนแขวนอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ฮะโรยได้ นะ กล้วยไม้ก็ใส่เป็นกระเป๋อแล้วก็ไป ยัดใส่ใน พุ่มของเขาในโคนรากของเขาก็ได้นะ นี่แหละ ไม้เด็ดๆสวยงามเด็ดๆก็เพราะปุ๋ยนี่แหละฮะออสโมโค้ทนี่แหละ เดี๋ยวดูกัน ว่าน้าเล็กซื้อมาเท่าไหร่ สำหรับปุ๋ยอันนี้นะน้าเล็กก็ สั่งซื้อมาจากพี่วินิตนะเพราะพี่วินิตใช้นะครับที่ใช้กับชวนชมทั้งหลายหรือว่าไม้ต่างๆที่อยู่ในสวนพี่วินิตเนี่ย เขาสั่งซื้อมา น้าเล็กไม่ได้ไปสั่งซื้อก็เลยไปขอซื้อต่อเนี่ยฮะ ราคาอยู่ที่135 บาท เขาบอกว่าใช้กับอะไรกล้วยไม้กุหลาบลีลาวดีไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิด นี่แหละ นี่ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้ สูตรบำรุงต้นบำรุงใบให้แข็งแรงนะ แต่ถ้าเป็นสูตรบำรุงดอกมันก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะ ก็สามารถที่จะใช้ โรยด้านบนหรือว่ารองก้นกระถางก็ได้นะ แต่ก็ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะ ไม่ต้องหนามากเกินไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะเพราะว่าเขาจะ ใช้เวลาในการละลายทั้งหมด ร่วม3 เดือนเขาเรียกว่าปุ๋ยละลายช้า เหมือนใครที่ มองหาปุ๋ยอยู่นึกอะไรไม่ออกนะนอกจากปุ๋ยคอกปุ๋ย ขี้ค้างคาวอัดเม็ดขี้ไก่อัดเม็ดนะ ยังมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนี่ก็คือปุ๋ยออสโมโค้ทสูตร 13 13 ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ